คงไม่มีใครไม่รู้จัก Roblox ใช่ไหมครับ และอย่างที่เรารู้กันดีว่า Roblox มีเกมดีๆที่ผู้เล่นให้การยอมรับอยู่มากมายหลายเกม แต่ถึงกระนั้นมีเกมดีที่ผู้เล่นให้การยอมรับ ก็ต้องมีเกมที่ถูกทอดทิ้งเป็นธรรมดา และวันนี้ผมจะพาคุณมาพบกับ 5 อันดับเกมที่ถูกทอดทิ้งจากผู้เล่น จะมีเกมใดบ้างนั้น ไปรับชมและรับฟังกันเลยครับ
Toyota.
มากันในอันดับที่1อ่ะมึงดูภาพ สมควรเป็นเกมที่มีคนเล่น 69 คนไหม นะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Riot Fault ดูภาพก็รู้ เอ้ยดูภาพไม่รู้หรอกเป็นโรบอกอ่ะ อ๋อยิงกูเฮียเนี่ย กูเพื่อนมึงเนี่ยไปยิงมันนู่นแต่ ทุกคนดูภาพดูการสไลด์ คนแม่งเล่น69คน มันเป็นไปได้ไงวะ มึงสงสารคนสร้างไหมเนี่ย แตกแน่ เนี่ย อ่ะมาดูอ่ะ เอ้ย แตกสองหลังแตกจีน้องเงี้ยเอา ดีที่เป็นศัตรูมึงตายนั่นน่ะ แตกสาม โอ้เก่งจัดเลยกู เอ้ยเอาอยู่ไหนวะ แตกเลย อ่ะดู เกมดีจัดบอกให้ทุกคนไปเล่นกันเยอะๆนะ สนับสนุนคนสร้างแมป ผมเสียดายจริงๆที่มีคนเล่นแค่69คน แตก5แตก6เอายัง แตก7เกมนี้ผมบอกเลยถ้าใครหาเกมยิงปืนและยังไม่เคยเล่นเกมนี้ แนะนำต้องไปลองครับ อ่ะมากันในอันดับที่2เกมนี้มีชื่อไทยว่าการล่าไดโนเสาร์ มึงดูภาพ เหมือนเดิมกูใช้คำเดิม คือภาพแม่งโคตรสวย แล้วคือแบบการเล่นไม่ใช่เกมยิงปืนด้วย เป็นการเล่นแบบล่าแย้ล่าสัตว์ล่าไดโนเสาร์นะครับ ก็คือตอนนี้ครับที่ผมเล่นอยู่นะครับ คือคนเล่น0คน คือในห้องผมอะไม่มีใครนอกจากผม กูยิงอยู่คนเดียวยิงจนมือหงิก อ่ะก็ยิงเข้าไปอ่ะ แม่งภาพสวยมากนะครับครั้งแรกที่ผมเจอแม่งโคตรว้าว แนะนำนะครับให้คนไปเล่นกันเยอะๆแมปพวกนี้นะครับเป็นแมปที่ถูกสร้างมาอย่างมีคุณภาพ แต่ไม่ได้รับการยอมรับหรือไม่ได้ ถูกเปิดเผยหรือพูดถึงมากพอสมควร เข้าไปเล่นกันเยอะๆนะครับ การ ใครที่อยากล่าแย้เนี่ย แต่ไม่มีตังค์ซื้อเกมใน Steam เนี่ย มาล่าใน Roblox ก็ได้ ล่าจิ้งจกเอา อ๋อ ตายแล้ว ดูเอฟเฟกต์การตาย แม่งไม่ได้ตายโง่ๆด้วย เดี๋ยวผ่าท้องดูดิ เอ้ยเจ้า อ๋อไอ้เหี้ย กูยิงตั้งนานได้เบลเดียว มาต่อกันในอันดับที่3 ได้แก่เกม Shoot Out อันนี้เป็นเกมที่ผมเล่นและติดมาก เป็นเกมที่มีคุณภาพอีกหนึ่งเกม และไม่ใช่คุณภาพธรรมดาด้วย คุณภาพระดับเกมดีๆ แบบดีจัดๆอะนะครับ ทั้งการยิงเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ความจริงมันหมุนซ้ายหมุนขวาได้ด้วยนะ แต่ผมไม่ได้กดไง และระบบเกมดีมากนะครับ มี Battle Pass อะไรให้ซื้อด้วยนะฮะ แล้วก็มีคอนเทนต์ การตายแบบ motion การตายที่ค่อนข้างหลากหลาย แบบมีทั้งโดน UFO สูบอะไรพวกนั้นอะ แต่คิดดูคนเล่น 44 คน ไอ้เหี้ยกูเป็นคนสร้างกูน่าน้อยใจไหมล่ะ แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่าการแข่งขันด้านเกมยิงปืนเนี่ย ใน Roblox อะมันมีค่อนข้างสูง แต่สำหรับผมเกมเนี้ย ผมให้เป็นอันดับ1เลย คือมันเล่นคลายเครียดได้แบบ สนุกมากๆนะครับ มันเป็นเกมแรกๆที่ผมเอาเข้ารายการโปรดใน Roblox ที่ผมจำได้ เพราะมันเล่นเพลินมากนะครับ ใครที่อยากเล่นนะครับ เข้าไปเล่นได้ เกม Shoot Out ปะเช่าปะเช่าปะเช่า แล้วมากันในอันดับที่4 แต่ความจริงผมจะให้เป็นอันดับ1ก็ได้นะ แต่ว่า เกมนี้มันไม่ใช่เกมออนไลน์นะครับ ก็เลยการจัดมาอยู่ในอันดับที่4เนี่ย ก็เป็นเรื่องปกติละ มันเป็นเกมเนื้อเรื่องนะครับ คุณดูภาพนะครับ ภาพแม่งสวยแบบสวยมากๆ แต่มีคนเล่น 31 คน อาจจะเป็นด้วยปก ที่มันไม่ค่อยน่าสนใจก็ได้นะครับ แต่คุณลองมาดูในเนื้อในมัน เป็นเกมที่แม่งโคตร โคตรดี เอาจริงถ้ามันขายยังขายได้เลยเกมเนี่ย นะครับ เป็นเกมเนื้อเรื่องนะครับ ให้เราได้ดำเนินเนื้อเรื่องในโลกที่ เกิดมีโรคระบาดเชื้อซอมบี้นะครับ เชื้อซอมบี้ระบาด ให้เราเอาชีวิตรอด อะไรก็ว่าไป แต่การที่มีคนเล่นแค่ 31 คน มันสมควรแล้วเหรอครับ ท่านผู้ชม อะไรของกูเนี่ย โทษทีนะครับ ไม่มีอะไรพูดก็พูดไปเรื่อยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ สามารถเล่น กับเพื่อนไม่ได้ <laughs> เล่นได้สามารถเล่นได้คนเดียว แต่มันเป็นเกมเนื้อเรื่อง ที่ สมควรค่า แก่การเล่นมากๆนะครับ มี motion เด้าตัวซอมบี้ด้วย หนึ่งดอกโดนไป นะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็อย่าลืม เกมผู้ล่า ไปแปลภาษาอังกฤษเอาเองอะ ผมขี้เกียจ มาอยู่ในอันดับที่1นะครับ เกมนี้หนักกว่าใครเพื่อนเลย มีคนเล่น2คน มีชื่อว่าการต่อสู้ของอาหาร คือตอนผมเล่นเนี่ย คนแทบไม่มี ผมบอกให้ และที่ผมติดใจเกมนี้ก็คือ คุณดู motion การวิ่งครับ การวิ่งมันแบบนี้คือหาในเกมอื่นไม่เจอนะ มันเหมือนไม่ใช่เกม Roblox อะวิ่งดุกดิกดุกดิกน่ารักมากนะครับ หมายถึงแบบ motion ของตัวเองนะ แล้วมันก็ยิงยากด้วย นี่แตกหนึ่ง ใครที่เบื่อเบื่อ Roblox นะครับ รับรองเล่นเกมนี้นะครับ เบื่อเหมือนเดิม <laughs> เราเล่นนะครับ เล่น Roblox ยังไงมันก็เบื่ออยู่แล้วนะครับ ก็ ถ้าใครแบบไม่มี map ไหนเล่นแล้วก็ ลองแบบนี้ได้ การต่อสู้ของอาหาร เล่นคลายเครียดได้เหมือนกัน Let's go ใครอยากเล่นก็จัดไปครับ แต่ยังไม่จบครับ เรามีแถม ในเกมนี้ก็ยิงมันเหมือนกัน คุณดูเพียงเพียงเพียงแตกหนึ่ง แตกสองเป็นไงล่ะ นะครับ เกมนี้มีชื่อว่าเกม Full Fire นะครับ เป็นเกมยิงปืนแบบชิลๆ สบายๆนะครับ ที่แบบมันมีเขาเรียกว่าอะไรอะผมชอบการแบบว่าการดีดของปืนมันมากเลยนะครับ มันดูสมจริงดี แต่เกมนี้นะครับมีคนเล่นที่น้อยนะครับ และมีการยอดกดไลค์ที่ ค่อนข้างน้อยเหมือนกัน แต่สำหรับผมคิดว่ามันสนุกมาก ใครที่ชอบเกมยิงปืนก็มาลองเล่นได้เหมือนกันนะครับ Full Fire ออกมาดิ ออกมา กูไม่ทำอะไรมึงหรอก เรียบร้อยโง่ โอเค เดี๋ยวก็จบคลิปไปแล้วกัน นะครับ มันมีอีกหลายเกมนะครับ ที่เป็นเกมที่มีคุณภาพแต่ก็ ไม่มีคนเล่นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ลองเปิดใจให้กับเกม เหล่านี้นะครับ บางทีมันอาจจะดูภายนอกดูไม่ค่อยดีนะครับ แต่ ลองเข้าไปเล่นสักครั้งหนึ่งก็ ให้คนสร้างเกมได้แบบชื่นใจแค่นี้ก็พอนะ แค่คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมชมคลิปอย่างมีความสุข ถ้าชอบกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ